ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศจะตกแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ พระราชดำรัสของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งวงการแพทย์ไทย สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ทรงพระราชสมภพในวันศุกร์ที่ 1 มกราคม 2434 ทรงเป็นพระราชปิโยรสพระองค์ที่ 69 ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช และพระองค์ที่ 7 ในสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า เมื่อยังทรงพระเยาว์ ทรงได้รับการศึกษาอบรมตามขัตติยราชประเพณี ในปีพุทธศักราช 2446 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ดำรงพระอิสริยยศเป็นกรมขุนสงขลานครินทร์ แต่ในปีต่อมาได้ทรงผนวชเป็นสามเณร ณ วัดบวรนิเวศวิหาร ต่อมาในปีพุทธศักราช 2448 ได้เสด็จไปศึกษาในประเทศอังกฤษที่โรงเรียนแฮโร ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกเป็นเวลา2 ปีครึ่ง และได้ส่งย้ายไปศึกษาวิชาการทหารที่โรงเรียนเตรียมนายร้อยที่เมืองปอสดัมประเทศเยอรมัน หลังจบหลักสูตรในปีพุทธศักราช 2453 ได้เสด็จเรียนโรงเรียนเตรียมนายร้อยชั้นสูงที่กรอสลิชเตอร์เฟลเดกรุงเบอร์ลิน และโดยพระบรมราชโองการในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 จึงทรงย้ายไปศึกษาวิชาการทหารเรือณเมืองเพลสบรูก ในปีพุทธศักราช 2458 พระบรมราชชนก ทรงเข้ารับราชการในกองทัพเรือ และได้ทรงพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า ให้ดำรงพระอิสริยยศนายเรือตรีแห่งราชนาวีไทย ทรงเป็นนายทหารเรือพระทหารเรือเล็ก ที่เชี่ยวชาญทางเรือดำน้ำและเรือตอร์ปิโดรักษาฝั่ง ประกอบกับเวลานั้น สมเด็จพระบรมราชชนก ทรงสนพระราชฤทัยในเรื่องการทำเสบียงอาหาร สำหรับใช้ในเรือดำน้ำ ได้เสด็จมาศึกษาเรื่องนี้ ที่ศิริราชพยาบาลหลายครั้ง ทำให้ทรงตระหนักถึงความลำบากและขาดแคลนทางด้านแพทย์ รวมทั้งความล้าหลัง ทางสาธารณสุขของประเทศ ด้วยพระราชจริยวัตรที่ไม่ถือพระองค์ และน้ำพระทัย ที่เปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา ต่ออาณาประชาราษฎร์ พระองค์ จึงทรงตัดสินพระทัยลาออกจากราชการทหาร ในปีพุทธศักราช 2459 และทรงเข้ารับการศึกษาวิชาแพทย์ที่ฮาร์วาร์ดประเทศสหรัฐอเมริกา ในเบื้องต้น พระองค์ท่านทรงศึกษาจนได้รับประกาศนียบัตรการสาธารณสุข ในระหว่างที่ทรงศึกษาได้พระราชทานทุนส่วนพระองค์ให้นักเรียนแพทย์2 คน และนักเรียนพยาบาล2 คน สมเด็จพระบรมราชชนก ทรงได้พบกับนางสาวสังวาลย์ ตาลพัฒน์ ซึ่งต่อมาคือ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นครั้งแรกที่เมืองบอสตัน และทรงได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ให้อภิเษกสมรส ในวันศุกร์ที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2463 ขณะที่กำลังศึกษา ทรงเป็นผู้แทนรัฐบาลไทย ในการเจรจากับมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์เกี่ยวกับการปรับปรุงโรงเรียนแพทย์ และโรงเรียนพยาบาลศิริราช จนประสบความสำเร็จ ด้วยความช่วยเหลือจากมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ให้มีการปฏิรูประบบการเรียนการสอน จนวงการแพทย์ไทยสามารถพัฒนาให้มีมาตรฐานทัดเทียมอารยประเทศ พระราชสมัญญานามพระบิดาแห่งการแพทย์และสาธารณสุขไทย ที่พระองค์ทรงได้รับนั้น แท้จริง ยังส่งความหมายไปถึงการรอดพ้นจากความเจ็บ ความตายของคนไทยนับไม่ถ้วน อย่างไรก็ตาม ยิ่งทรงงานเกี่ยวกับด้านการแพทย์มากขึ้น ก็ยิ่งทรงมุ่งมั่นที่จะศึกษาวิชาแพทย์ ต่อจากที่ทรงได้เริ่มไว้ในสหรัฐอเมริกา จึงได้ตัดสินพระทัยกลับไปศึกษาต่อ จนสำเร็จได้รับปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช 2471 แม้จะทรงเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน แต่พระองค์ท่านก็ทรงมีพระราชกรณียกิจในฐานะที่เป็นแพทย์โดยสมบูรณ์ ในปีพุทธศักราช 2472 พระองค์ได้เสด็จไปทรงงานที่โรงพยาบาลแมคคอมิก จังหวัดเชียงใหม่ ทรงปฏิบัติพระองค์เยี่ยงแพทย์ธรรมดาสามัญ ทรงมีพระราชดำรัสและพระราชอัธยาศัยต่อผู้ป่วย เปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ทุกคนรู้จักพระองค์ท่านในนามของหมอเจ้าฟ้า ผู้มีวิญญาณในความเป็นหมอที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมและเมตตา แต่เนื่องจากพระองค์ท่านทรงมีพระวักกะพิการ เมื่อทรงงานเพียง 24 วัน พระอนามัยเริ่มทรุดโทรมลง และเป็นเวลาเดียวกันที่ต้องเสด็จงานพระราชทานเพลิงศพ พระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ในกรุงเทพ หลังจากนั้นไม่กี่วัน ต้องประทับรักษาพระองค์อยู่ในพระตำหนักวังสระปทุม จวบจนกระทั่งเวลา 16:45 น.ของวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2472 ประเทศไทยเราต้องสูญเสียอัจฉริยบุรุษ เมื่อพระองค์ทรงมีพระชนมายุเพียง 37 ปี 8 เดือน 23 วัน แม้พระองค์ได้สิ้นพระชนม์ไปแล้ว แต่พระราชกรณียกิจต่างๆ ที่พระองค์ได้ทรงริเริ่มไว้ยังคงอยู่ และเจริญรุ่งเรืองสืบทอดกันมาจนปัจจุบัน